บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 189 นะคะเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ 5 ต้นเราจะส่งให้ฟรีและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางนะคะจะมีค่าจัดส่งแบบเหมา50 บาททุกบ้านค่ะสั่งได้ทั้งลูกค้านะคะโอนและปลายทางนะคะคิดราคาเท่ากันไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะและคลิปนี้นะคะเราถ่ายทำไว้นะคะวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะนั่นคือวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายนนะคะเราแพ็คส่งให้ทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจะส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะและช่องทางนะคะในการสั่งซื้อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 ค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะลูกค้าสังเกตนะแอมจะขึ้นไว้ทุกคลิปนะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะเล่น Facebook ก็นะคะสามารถทักแชทนะคะสั่งซื้อทาง Facebook บ้านนะ บอนสีได้นะคะสะดวกช่องทางไหนก็ทักสั่งซื้อกันทางช่องทางนั้นนะคะหรือ ลูกค้าท่านไหนนะคะลุงป้าน้าอานะคะ ทักเฟซไม่เป็นนะคะแอดไลน์ไม่เป็นนะคะก็โทรตรงมาได้นะแต่อย่าลืมนะคะเตรียมกระดาษเตรียมปากกาจดรายละเอียดชื่อต้นไม้และราคาด้วยนะคะจะได้แจ้งกันได้อย่างถูกต้องนะคะฝากไว้ด้วยนะค่ะชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวแอนจะพาไปรับชมไม้สวยๆใน EP ที่ 189 นี้กันเลยค่ะเริ่มกันที่รายการนี้เลยนะคะไม้โทนสีน้ำตาลอมดำนะคะมีชื่อว่าพญามนค่ะพญามนนะคะเขาเป็นไม้คอมแพคโทนสีสวยนะคะไม้โชว์เม็ดนะคะเม็ดเรือนแสงสวยมากค่ะน่าสะสมนะคะสำหรับพญามนนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันทั้งหมด5กระถางค่ะแบ่งให้ในราคาที่นะคะสำหรับพญามนนะแอมขอที่60 บาทนะคะวันนี้มีมา5กระถางค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นม้าแก้วนะคะหน้าม้าแก้วโชว์กระดูกนะคะต้นนี้นะไม่ใช่ม้าแก้วป้ายนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะต้นนี้นะคะเป็นม้าแก้วที่สวยมากค่ะกระดูกสวยชัดนะคะก้านใหญ่ใบหนาค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสวยงามนะคะสำหรับม้าแก้วนะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละ60 บาทค่ะวันนี้มีมาแบ่งปัน3กระถางค่ะมาต่อกันที่รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าเจ้าหญิงนะคะลักษณะทรงใบยาวพื้นใบสีแดงนะคะขอบเขียวค่ะต้นนี้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะบอกเลยนะถ้าจัดฟอร์มกอคือสวยมากค่ะโทนสีเขาดีอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งกระถางนะคะนี่เลยนะคะกระถางนี้นะคะสวยมากค่ะความสูงนะคะรุ่นนี้นะอยู่ประมาณ14 เซนนะคะแข็งแรงแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใบใกล้ๆนะอยากจะให้สะสมค่ะต้นนี้คือสวยมากนะคะสีแดงนะคะโทนสีสวยๆนะเราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ70 บาทนะคะสำหรับเจ้าหญิงชุดนี้นะวันนี้มีมาแบ่งปันประมาณ5กระถางค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าทองประกายแสดนะคะ โตไปนะคะ สวยมากค่ะ จากพื้นสีแดงเขาจะกระจายเต็มใบตัดด้วยงานกระดูกเขียวนะคะ ต้นนี้สวยเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีที่ดีมากๆค่ะสำหรับทองประกายแสดนะคะ ชุดนี้นะแอมแบ่งให้นะคะ ในราคากระถางละ 70 บาทนะคะ ความสูงนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13 เซนนะคะต้นนี้สูงหน่อยนะคะ อยู่ประมาณ 15 นะคะ 15 เซนนะคะ วันนี้เรามีมาแบ่งปันทั้งหมด 4 กระถางนะคะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้ค่ะต้นนี้แข็งแรงเลี้ยงง่ายจ้ารายการนี้นะคะมีชื่อว่าทิพวารีนะคะโทนสีแดงนะคะ ซึ่งผ่าแผงมาจากดารานพรัตน์นั่นเองนะคะ ฟอร์มใบยังดีอยู่โทนสียังสวยอยู่นะคะ ซึ่งนะคะจะตั้งชื่ออีกชื่อหนึ่งว่านะคะทิพวารีนั่นเองนะค่ะ ความสูงของเขาอยู่ประมาณ 10 เซนนะคะโทนสีแดงแป๊ดเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ เราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ 70 บาทนะคะสำหรับทิพวารีนะคะ โทนสีดีมากๆ ฟอร์มใบดกนะคะ อันนี้จะเล็กสุดนะคะน้องสุดแต่ว่าโทนสีสวยเช่นกันนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่ 3 กระถางเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าด่างเกยชัยนะคะ ลักษณะทรงใบยาวโทนสีเขาจะเป็นไม้ด่างเปรอะนะคะ ซึ่งเขาจะมีความด่างแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะคะสำหรับด่างเกยชัยนะคะ วันนี้นะ3กระถางนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละ 70 บาทค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปัน 3 กระถางค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าศิลาเพชรค่ะ โทนสีสวยค่ะ วันนี้นะคะ คัดฟอร์มสวยๆต้นโตๆมาได้ 2 กระถางนะคะสำหรับศิลาเพชรชุดนี้นะคะ แอมแบ่งให้ในราคากระถางละ 70 บาทนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ 13 เซนนะคะ 13-14 เซนต้นนี้ก็ลายใบสวยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยมากค่ะน่าเก็บนะคะศิลาเพชรนะคะ โทนสีเขาสวยน่าเก็บจริงๆค่ะนะคะ เดี๋ยวแอมจะนำตัวอย่างนะคะ ตอนโตมาให้ชมกันค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ รายการนี้มีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะ ลักษณะทรงใบไทยนะคะ พื้นใบสีน้ำตาลอมดำนะคะ แล้วก็มีเม็ดสีชมพูใหญ่กระจายเต็มใบนะคะต้นนี้สวยมากน่าเก็บนะคะสำหรับสีเทพารักษ์นะคะ ชุดนี้นะรุ่นนี้นะคะ ความสูงอยู่ประมาณ 14 เซนนะคะ ฟอร์มใบดีโทนสีสวยนะคะ เราแบ่งให้นะสีเทพารักษ์นะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่นะคะ 70 บาทค่ะ คลิปนี้มีแบ่งปันนะคะ ทั้งหมด 4 กระถางค่ะ รายการนี้นะคะมีลูกไม้ค่ะ ลูกไม้กาบนะคะ โทนสีสวยๆมาแบ่งปัน 1 รายการนะคะ แจ้งมาแบบนี้แล้วกันนะคะ ว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเนาะลูกไม้กาบสีแดงนะคะ แจ้งแอมมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรายใบก่อนค่ะ กาบสวยค่ะต้นนี้นะคะ โทนสีแดงๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอมเลือกให้แล้วกันเนาะเพราะว่ากาบเขาสวยเหมือนกันทุกต้นเลยนะคะ แอมแบ่งให้นะคะในราคานี้ กาบนี้นะคะแอมขอที่ 80 บาทนะคะกาบสวยนะคะถึงจะเป็นลูกไม้ก็น่าสะสมนะคะท่านใดนะคะที่ชอบสะสมบอนกาบไม่ควรพลาดค่ะสำหรับกาบต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพหลงฤดูนะคะเขาจะเป็นโทนกาบเปรอะนะคะเปรอะนะต้นนี้นะคะโทนสีประมาณนี้นะคะทุกต้นนะคะวันนี้แอมนำมาแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ70 บาทนะคะสำหรับบอนกาบเทพหลงฤดูนะคะลวดลายนะคะโทนสีเหมือนกันทุกกระถางนะคะเพราะฉะนั้นนะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะบอนกาบเทพหลงฤดูในราคา70 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบด่างป้ายนะคะมีชื่อว่าเทพอักษรานะคะชุดนี้ด่างสวยทุกกระถางเลยนะคะสวยมากนะเดี๋ยวจะให้ดูแต่ละกระถางนะคะเดี๋ยวค่อยแจ้งราคานะ นี้เลยนะคะเดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะพอลายใบเขาสวยเหมือนกันนะคะ ด่างดีด่างสวยด่างไม่มีหลุดนะจ๊ะนี่ก็เช่นกันนะคะสำหรับเทพอักษราวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางค่ะเราแบ่งให้ในราคานะคะกระถางละ80 บาทนะย้ำนะคะเทพอักษราชุดนี้แบ่งให้ในราคาที่80 บาทค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพญานคราชนะคะสำหรับพญานคราชนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน1กระถางนะคะความสูงอยู่ประมาณเกือบ20 เซนเลยนะคะโทนสีดีแล้วนะคะสำหรับพญานาคราชนะคะจะไม่มีจำนวนสำรองค่ะแอมมีมาแบ่งปันนะคะกระถางนี้แอมขอที่นะคะ80 บาทนะคะแล้วก็จะมีพญานะคะ จะมีพญานาคราชฟอร์มกอนะคะแบบนี้นะคะมาแบ่งปันนะพญานาคราชไปคู่กับเหลืองเปรมากรนะคะความสูงก็จะอยู่นะคะสำหรับพญานาคราชกระถางนี้ความสูงอยู่ประมาณ16 เซนนะคะ ไปคู่กับ เหลืองเปรมมากรนะคะโทนนี้สวยค่ะนะคะกระถางนี้นะคะแอมขอที่140 บาทนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะแจ้งเอามาด้วยนะว่าต้องการนะคะพญานาคราชต้นเดียว80 บาทหรือพญานาคราชคู่กับเหลืองเปรมมากรในราคา140 บาทค่ะ สำหรับไม้ฟอร์มก่อนะคะบอนกาบต้นนี้มีชื่อว่าหอกสัตโลหะค่ะโทนสีสวยนะคะเดี๋ยวแอมจะนำตัวอย่างตอนโตนะคะที่เลี้ยงนอกตู้มาให้ชมกันนะคะที่สำคัญนะคะกระถางนี้เป็นไม้ฟอร์มกอมีมาเพียงแค่1กระถางเท่านั้นนะพญาหอกสัตโลหะกระถางนี้นะคะแอมขอที่นะคะ90 บาทนะคะมีมากระถางเดียวค่ะแล้วก็นะคะมาต่อกันที่รายการนี้เลยนะคะกาบอีกหนึ่งต้นนะคะโทนสีดีนะคะโชว์กระดูกด้วยค่ะต้นนี้นะโตไปสวยมากค่ะนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะมีชื่อว่าสาวท้ายไผ่นะคะแบ่งให้ในราคากระถางละ80 บาทนะคะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้โทนสีสวยกระดูกสวยนะคะกระดูกเด่นมากค่ะต้นนี้นะน่าสะสมค่ะท่านใดที่ชอบสะสมบอนกาบนะคะต้นนี้ควรเก็บมากๆค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสาวท้ายไผ่ในราคา80 บาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเอกวาดอร์หรือนีออนสีม่วงนะคะ โทนสีเขาจะออกโทนสีม่วงเรือนแสงนะคะ ต้นนี้นะ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะคะ สร้างหัวเมื่อไหร่นะคะ โทนสีม่วงจะออกมาเข้มและชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาที่ราคากันเลยนะต้นนี้นะคะเห็นไหมคะหลอดใหม่มาออกโทนม่วงเลยนะคะ เอกวาดอร์นะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละ90 บาทนะคะ ท่านใดสั่งก่อนเข้ามาท่านแรกเดี๋ยวแอมคัดเลือกนะคะ ต้นโตๆไปให้นะคะสำหรับ2ท่านแรกนะคะ แล้วก็2ท่านหลังที่สั่งมานะคะ เดี๋ยวจะได้ต้นนี้ไปนะคะ ฟอร์มต้นจะเล็กหน่อยแต่แข็งแรงแล้วนะคะ ความสูงอยู่ประมาณ12 เซนนะคะ12 เซนนะคะ หลอดไหมมาม่วงมากค่ะนะคะ สวยแข็งแรงนะคะ ทุกกระถางค่ะไม่ต้องน้อยใจนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เอกวาดอร์ในราคา90 บาทค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ ทรงใบกลมค่ะ จัดอยู่ในตับนะคะ ตับเดือนนะ ต้นนี้มีชื่อว่าเดือนมกราคมนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะสำหรับเดือนมกราคมนะคะ โทนสีสวยนะคะ เขาจะออกประมาณนี้นะ เป็นไม้โทนโชว์กระดูกนะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่80 บาทนะคะสำหรับเดือนมกราคมค่ะ มาต่อกันที่เดือนนี้นะคะ มีชื่อว่าเดือนมีนาคมนะคะสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ เป็นทั้งไม้โชว์เม็ดแล้วก็ไม้โชว์โทนสีนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ โทนสีสวยเม็ดก็สวยกระดูกก็ดีนะคะสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด5กระถางค่ะ เราแบ่งให้นะคะในราคากระถางละ80 บาทนะคะ เดือนมีนาคมสวยมากค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ อยู่ในตับเดือนเช่นกันค่ะ มีชื่อว่าเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนจะออกโทนสีน้ำตาล เม็ดสีออกโทนสีชมพูนะคะต้นนี้สวยค่ะ กระดูกก็สวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ยิ่งเลี้ยงนอกตู้โทนสียิ่งดีมากๆค่ะ เดือนกันยายนนะคะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ4กระถางค่ะ แบ่งให้ในราคาที่80 บาทเช่นกันค่ะ ไม้ชุดนี้นะคะเป็นไม้ด่างป้ายค่ะ มีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะ วันนี้คัดต้นแบบนี้มาให้นะคะ ความสูงเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ11เซนนะคะ ต้นนี้ก็ประมาณ12เซนอันนี้ก็เช่นกันนะคะ เราแบ่งให้นะคะ คลิปนี้นะราคาเบาๆเลยนะ แบ่งให้ในราคาที่100 บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด3กระถางค่ะ ลายใบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะ เป็นไม้ป้ายค่ะ มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะ โทนสีสวยป้ายแบบนี้ทุกต้นนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูทีละต้นเนาะ เจ้าจักรพรรดินะคะ ทุกกระถางค่ะ แอมมีมาแบ่งปันนะคะ ทั้งหมด3กระถางค่ะ แบ่งให้ในราคากระถางละ80 บาทนะคะ ลักษณะทรงใบยาวนะคะ มีความป้ายขาวป้ายเหลืองนะจ๊ะอันนี้เป็นกระถางแรกนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกระถางที่2นะคะ อันนี้คือลูกค้าเห็นแบบนี้คือเขาแข็งแรงนะคะ ถ้าเขาปรับสภาพอยู่นอกตู้ได้นะคะ ก้านเขาจะตั้งตรงเองนะคะ ไม่ต้องประคองก้านเลยค่ะตัวนี้นะอันนี้ก็จะเป็นนะคะ เจ้าจักรพรรดิลายใบที่กระถางที่2นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระถางที่3ค่ะลายใบมาสวยเช่นกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอ่อนแอนะคะเจ้าจักรพรรดิสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแอมเลี้ยงมาแล้วค่ะก็เลยแบบอยากจะให้ลองสะสมกันดูนะคะอันนี้เป็นกระถางที่2ที่3นะให้ราคา80 บาทเช่นกันค่ะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างค่ะมีชื่อว่าตุลาการนะคะเขาจะเป็นลักษณะนะคะโทนสีเข้มๆนะคะมีความด่างนะคะรอบขอบใบนะคะต้นนี้นะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะลายใบยิ่งชัดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะวันนี้นะคะมีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะนะคะต้นนี้นะคะเดี๋ยวความด่างเขาก็ขึ้นมานะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะเขาจะค่อยๆฉายแววสวยค่ะสำหรับตุลาการนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่2กระถางนะคะ
เราแบ่งให้ในราคาที่ 150 บาทค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่ 2 กระถางเท่านั้นนะคะ
รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะลายด่างมาแบบเทพๆเลยนะคะวันนี้ค่ะสวยๆมาให้2กระถางนะแอมแบ่งให้ในราคานะคะที่กระถางละ130
ตุลาการจ้า
บาทนะคะสำหรับเศรษฐีพันล้านนะคะเดี๋ยวแอมเลือกให้ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขาสวยเหมือนกันทุกกระถางเลยนะคะกระถางไหนก็ได้หรือลูกค้าต้องการเลือกนะคะก็แคปมานะเศรษฐีพันล้านกระถางที่1เศรษฐีพันล้านกระถางที่2นะคะในราคา130 บาทค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ต้นนี้เลยนะคะต้นนี้มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะด่างลายสวยมากค่ะวันนี้ก็นำมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะคะศิลานักปราชญ์มีมาแบ่งปันนะคะ2กระถางค่ะกระถางนี้แอมขอที่130 บาทเช่นกันนะคะแล้วก็ศิลานักปราชญ์กระถางที่2นะคะลายใบสวยเทพๆนะคะกระถางนี้แอมก็ขอที่130 บาทเช่นกันค่ะ ต่อกันที่2ต้นนี้นะคะมีมาให้อย่างละ1กระถางเท่านั้นค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีรุ่งแสงนะคะลายใบสวยมากๆค่ะมณีรุ่งแสงนะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่150 บาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน1กระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะมีมาแบ่งปัน1กระถางค่ะกระถางนี้แอมขอที่100 บาทนะคะความสูงอยู่ประมาณ 16-17 เซนนะคะต้นแข็งแรงแล้วนะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะลงในกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะเพชรเมืองนนท์นะคะในราคาที่นะคะ100 บาทค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเทพจุติค่ะวันนี้คัดลายสวยๆนะคะลาย ด่างนะคะลายแบบว่าลายปลาคาร์ฟใช่ไหมคะ นะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางค่ะสำหรับนะคะเทพจุตินะคะเราแบ่งให้ในราคานะกระถางละ100 บาทนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะโทนสีด่างเปรอะสวยมากๆค่ะลายใบนี้ขึ้นด่างสวยชัดนะคะกระถางนี้เช่นกันนะคะโทนสีจะออกหวานๆนะคะฝากไว้ด้วยนะเทพจุติในราคา100 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะเป็นไม้ป้ายนะคะไม้ป้ายทรงกลมนะคะโทนสีแดงๆสวยน่าเก็บค่ะมีชื่อว่าซับเจริญนะคะบ้านไหนยังไม่เก็บเก็บนะจ๊ะน้องแข็งแรงเลี้ยงง่ายค่ะสำหรับซับเจริญนะคะป้ายสวยแดงๆแบบนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละ100 บาทค่ะวันนี้คัดสวยๆมาได้5กระถางค่ะต่อกันที่รายการนี้เลยนะคะมีชื่อว่านะคะมหาเศรษฐีนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะตัวนี้น่าเก็บค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่2หรือ3กระถางเท่านั้นนะคะเราแบ่งให้ในราคากระถางละ130 บาทนะคะน้องน่าเก็บนะจ๊ะบ้านไหนยังไม่เก็บนะคะเก็บเลยค่ะนะคะน้องเป็นไม้ที่ทำยากนะคะแต่ให้โทนสีสวยนะคะป้ายมาสวยนะคะสวยมากค่ะ2กระถางนี้นะน่าเก็บค่ะฝากไว้ด้วยนะคะมหาเศรษฐีในราคา130 บาทจ้ารายการนี้นะคะเป็นไม้ด่าง rare item ปี 65 ค่ะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะคัดสวยๆมาให้นะคะเดี๋ยวให้ดูกระถางแรกก่อนนะคะนี่เลยนะคะลายใบเขาสวยมากนะคะอันนี้เขาด่างเกินไปนะคะใบเขาจะอ่อนแอค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะทิ้งใบเร็วกว่าต้นอื่นนะคะหากต้นนี้นะคะมีความช้ำนะคะให้ลูกค้านะคะตัดใบทิ้งเลยนะคะอย่าไปซีเรียสค่ะเพราะลายใบอื่นนะคะยังสวยนะคะและแข็งแรงนะคะมากันที่ราคากันเลยนะคะเพชรสุวรรณโชตินะวันนี้แอมมีมาแบ่งปันนะคะ2กระถางให้ในราคาที่100 บาทนะคะมีมา2กระถางเท่านั้นค่ะอันนี้จะเป็นกระถางที่2นะคะด่างฮาร์ปมาเลยนะคะน่าเก็บนะเพชรสุวรรณโชตินะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่ารัตนสินนะคะป้ายสวยมากๆค่ะต้นนี้นะบางต้นนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอันไหนป้ายแบบ ชัดแล้วก็ป้ายจะจัดอ่ะเขาจะดูดิคะความป้ายเขาแบบว่าดูหลังใบยังสวยเลยนะคะสำหรับรัตนสินนะคะชุดนี้นะแอมนำมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางค่ะแบ่งให้ในราคาที่100 บาทนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะน้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะน่าเก็บนะคะสำหรับท่านใดนะคะมือใหม่เนาะอยากจะหาไม้ป้ายที่แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแนะนำรัตนสินค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะวันนี้เรานำมาแบ่งปันให้ในราคากระถางละ100 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าชายชนค่ะซึ่งชุดนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะไปเจอมาในตู้นะเห็นฟอร์มกอสวยดีก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะคะ1กระถางมี2ต้นค่ะความสูงอยู่ประมาณนะคะ 15-16 เซนนะคะสำหรับชายชนฟอร์มกอนะคะอันนี้เป็นกระถางที่1นะคะแอมแบ่งให้นะในราคาที่นะคะแอมขอที่190 บาทนะชายชนฟอร์มกอนะคะอันนี้เป็นกระถางที่2นะคะลายใบเขาก็ป้ายนะคะทั้งคู่นะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนเดี๋ยวจะหยิบให้ดูก่อนอันนี้เป็นต้นที่แทรกนะคะต้นเล็กนะคะเห็นไหมคะว่าเขาป้ายอันนี้จะเป็นต้นที่2นะคะที่เขาแทรกอยู่ด้วยกันนี่ก็ป้ายนะคะกระถางนี้แอมก็ขอที่นะคะ190 บาทเช่นกันนะคะไม่ต้องไปจับฟอร์มกรรวมกันให้เสียเวลาค่ะนะคะวันนี้แอมมีมาแบ่งปันแล้วค่ะ2กระถางนะในราคา190 บาทค่ะ มาที่รายการนี้ค่ะเป็นไม้ป้ายค่ะมีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะจัดอยู่ในตับสะพานนั่นเองนะคะเป็นไม้ป้ายโทนสีสวยมีเสน่ห์นะคะเดี๋ยวจะให้ดูรายใบนะเขาการป้ายของเขาจะไล่จากสีสะดือนะคะทุกใบเลยนะสวยน่าเก็บนะคะสำหรับเทเวศนฤมิตนะคะ ฟอร์มนะคะความสูงเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ13นะคะ13-14 เซนประมาณนี้ทุกกระถางนะคะวันนี้นะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาที่150 บาทนะคะกระถางนี้โตขึ้นมาละหน่อยนะคะกระถางนี้โตขึ้นมาหน่อยนะคะคือจะให้ดูนะคะเห็นไหมการไล่ป้ายของเขาไล่ป้ายจากสะดือสวยมีเสน่ห์น่าเก็บนะในราคา150 บาทนะคะเทเวศนฤมิตจ้า ต่อที่รายการนี้ค่ะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะกอนี้มีชื่อว่าหมอจินดาค่ะ1กระถางมี2ต้นนะคะความสูงอยู่ประมาณนะความสูงอยู่ประมาณ15 เซนนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอค่ะหมอจินดาแนะนำให้จัดฟอร์มกอนะคะกัดสีสวยนะคะทรงใบกลมๆนะคะนึกถึงตอนเขากัดสีชมพูนะคะโทนสีชมพูกลมๆกลมๆนะคะสวยนะวันนี้นะคะเจอกระถางนะคะที่จัดทำฟอร์มกอไว้2กระถางค่ะอย่าแย่งกันนะคะวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันนะให้ในราคากระถางละ100 บาทนะหมอจินดาแบ่งให้ในราคากระถางละ100 บาทนะคะมีมาเพียงแค่2กระถางเท่านั้นค่ะแล้วก็นะคะนี่เลยต่อกันที่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ กอนี้ก็นะคะมีมา1กระถางเท่านั้นนะคะกอนี้มีชื่อว่าพิกุลทองค่ะพิกุลทองนะคะโตไปกัดสีสวยมีเสน่ห์มากๆค่ะที่สำคัญนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะจัดทำให้แบบฟอร์มกอนะคะมี2ต้นนะกระถางนี้นะกระถางนี้นะคะสำหรับพิกุลทองนะคะแอมขอที่100ให้ไป100 บาทเท่ากันแล้วกันเนาะ100 บาทเท่านั้นนะคะมีแค่1กระถางเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านางรักสดเทวีนะคะเป็นไม้ป้ายจัดอยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะซึ่งเป็นไม้ฟอร์มกอเช่นกันนะคะกอสวยมากนะคะลูกค้ารับไปนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง10 นิ้วได้เลยนะคะฟอร์มกอสวยค่ะกอชิดติดกันนะคะเพราะว่าแอมปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะที่แยกออกมาจากกระมังเพาะนะคะ สำหรับนะคะนางรากสดเทวีนะคะแอมนำมาแบ่งปันนะคะแอมขอที่นะคะ160 บาทนะคะนางรากสดเทวีไม้ฟอร์มกอนะคะขอที่160 บาทค่ะมีมา2กระถางนะอันนี้จะเป็นกระถางแรกแล้วก็อันนี้จะเป็นกระถางที่2นะคะป้ายสวยเหมือนกันทุกกระถางนะเดี๋ยวแอมเลือกให้ก็ได้นะคะเอาอย่างนี้แล้วกันท่านใดสั่งมาก่อนนะคะได้กระถางอย่างนี้นะคะส่วนท่านใดสั่งมานะคะคิวหลังก็จะได้กระถางนี้แต่เป็นไม้ป้ายเช่นกันนะคะในราคา160 บาทค่ะนางรากสดเทวีฟอร์มกอจ้าที่บอนกอกอนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าหญิงนะคะเป็นบอนกอนะคะ1กระถางมี2ต้นนะคะเดี๋ยวเขาก็ปรับสภาพการตั้งตรงนะคะอันนี้เพิ่งนำออกจากตู้นะ สำหรับเจ้าหญิงกระถางนี้นะคะแอมขอที่100 บาทนะคะมากันที่กระถางนี้ค่ะนะคะกระถางนี้ลูกค้าจะได้มนต์สวรรค์ไป1ต้นไปคู่กับลูกไม้นะคะลูกไม้โทนนี้นะคะออกลักษณะทรงใบไทยโทนสีสวยนะคะกระถางนี้แอมก็ขอ100 บาทนะแจ้งแอมมานะคะว่าอยากได้มนต์สวรรค์กับลูกไม้นะคะไม้ฟอร์มกอนะคะแล้วก็นะคะอันนี้ก็จะได้ลูกไม้นะคะไป1ต้นค่ะแล้วก็ได้ใบไผ่ขวัญสิริไปอีก1ต้นนะคะกระถางนี้นะคะแอมขอที่100เอาไป100 บาทนะคะมีมาเพียงแค่อย่างละ1กระถางเท่านั้นนะคะจะไม่มีจำนวนสำรองนะคะสำหรับ3กระถางนี้ค่ะมากันที่บอนกอต้นนี้กันบ้างค่ะนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่านะคะมนเทียนทองนะคะมนเทียนทองกัดสีสวยนะคะไปคู่กับนะคะนางทองประสีนะคะจัดอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะต้นนี้นะคะกระถางนี้แอมขอที่100 บาทนะคะแจ้งแอมมาด้วยนะว่าต้องการนะคะมนเทียนทองกับนางทองประสีนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอเช่นกันค่ะส่วนมากนะคะ3กระถางนี้จะเป็นไม้เก่านะคะต้นนี้มีชื่อว่าขุนขจรเดชนะคะโตไปสวยนะคะโทนสีออร่ามากค่ะเลี้ยงนอกตู้นะคะต้นนี้นะแนะนำให้สะสมค่ะไปคู่กับมาแก้วนะคะกระถางนี้นะคะแอมขอที่120 บาทนะแจ้งแอมมาแบบนี้นะคะคุณขจรเดชกับมาแก้วนะคะ120 บาทค่ะคุณขจรเดชนะคะตัวนี้ก็ได้คุณขจรเดชไปคู่กับนางทองประสีค่ะจัดอยู่ในตับนะคะขุนช้างขุนแผนทั้ง2ต้นเลยนะคะกระถางนี้นะแอมขอที่นะคะ120 บาทเช่นกันนะคะแจ้งแอมมาด้วยนะคุณขจรเดชกับนางทองประสีค่ะนะคะนางทองประสีนะคะเป็นไม้ใบไทยนะคะโทนสีสวยป้ายเขียวนะคะต้นนี้นะน่าเก็บค่ะย้ำกันอีกรอบนะคะนางทองประสีคุณขจรเดช120 บาทค่ะคุณขจรเดชกับมาแก้ว120 บาทค่ะแล้วก็มนเทียนทองกับนางทองประสี100 บาทค่ะ รายการนี้นำเสนอมากค่ะมีชื่อว่ามหาโลหะนะคะโตไปสวยมากกับสีชมพูสวยนะคะเดี๋ยวแอมจะถ่ายรูปตัวอย่างตอนโตที่แอมเลี้ยงไว้นอกตู้ให้ชมกันนะคะกำลังสวยเลยค่ะตอนเล็กๆเขาจะออกโทนสีแบบนี้ไม่น่าเก็บใช่ไหมคะแต่ให้ดูตัวอย่างตอนโตกันก่อนค่ะค่อยตัดสินใจเก็บนะคะมหาโลหะนะคะต้นนี้นะอยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะความสูงอยู่ประมาณ16เซนนะคะกระถางนี้แอมขอที่80 บาทนะคะมีมา1กระถางนะคะเป็นต้นเดี่ยวนะคะแล้วก็นะคะอันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะมหาโลหะเช่นกันค่ะไปคู่กับสุดรักนะคะด่างขาวสวยมากค่ะเป็นไม้ใบไทยทั้งคู่นะคะเอาไม่ใช่สิอันนี้จะเป็นไม้ใบมหาโลหะเป็นไม้ใบยาวส่วนสุดรักจะเป็นไม้ใบไทยนะคะเป็นฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะอยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะ1กระถางมี2ต้นและมี2ชื่อนะคะนี่เลยลูกค้ารับไปสามารถย้ายขึ้นกระถาง10นิ้วทำฟอร์มกอสวยๆหน้าบ้านได้เลยนะคะกระถางนี้แอมขอที่นะคะ150 บาทนะมหาโลหะกับสุดรักขอที่150 บาทวันนี้มาแบ่งปันเพียงแค่1กระถางเท่านั้นนะคะเพราะว่าส่วนมากไม้ ไม้กอแฟนตาซีแบบนี้นะคะแอมจะมีมาน้อยนะคะเพราะว่าจะไม่ได้ทำมาบ่อยๆนะคะหากพลาดไปแล้วนะคะฝากกดติดตามเป็นคลิปใหม่นะคะว่ามาดูกันสิว่านะคะแอมจะนำบอนกอแฟนตาซีอะไรมานำเสนอมาแบ่งปันกันนะคะ ก็สุดท้ายค่ะแน่นๆล้นกระถาง4นิ้วแล้วจ้าสำหรับนะคะไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีแบบนะคะกระถางนี้ลูกค้าจะได้รับไป4ต้นนะคะพญามน2ต้นทรัพย์เจริญอีก2ต้นนะคะกระถางนี้เช่นกันค่ะทรัพย์เจริญ2ต้นพญามน2ต้นนะแอมแบ่งให้นะคะในราคาที่250 บาทนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอโทนสีสวยนะคะจัดได้ลงตัวเลยนะไม่ควรพลาดค่ะเพราะว่ามีจำนวนน้อยนะคะซึ่งคลิปนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะเราแบ่งให้นะในราคากระถางละ250 บาทค่ะ มานำเสนอกระถางนี้ก่อนจบคลิปค่ะนะคะเป็นกระถางที่สวยนะคะอยากจะให้สะสมกันจริงๆค่ะต้นนี้นะคะลูกค้าจะได้ไม้ไปทั้งหมด4ต้นกระถางนี้ลูกค้าจะได้หน้าไม้ไปทั้งหมด4ต้นนะคะอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะก่อนแน่นๆแบบนี้เลยนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง10นิ้วหรือ12นิ้วนะคะทำฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะน้องแข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะกระถางนี้จะได้อะไรไปบ้างนะคะได้นะคะ ทรัพย์เศรษฐีไป2ต้นแล้วก็ได้เศรษฐีพันล้านไปอีก2ต้นนะคะกระถางนี้นะแอมขอที่250 บาทนะคะขอที่250 บาทชุดกระถางนี้คือคุ้มมากๆค่ะได้ไปถึง4ต้นเลยนะค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่1กระถางเท่านั้นนะคะไม่ควรพลาดค่ะเก็บเลยค่ะกระถางนี้นะแนะนำค่ะนะคะน้องสวยมากๆค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 189 นะคะจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ 5 ต้นเราจะส่งให้ฟรีและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางจะมีค่าจัดส่งแบบเหมาๆ50 บาททุกบ้านค่ะสั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะรอบนี้นะคะเราจะจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะบอนสีค่ะเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ซ้อนนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะโทรไปผิดนะคะให้กดวางสายทิ้งและโทรกลับมาใหม่ที่เบอร์เดิมนะ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 นะคะจะเจอกับแอมนะคะเสียงใสๆแบบนี้นะคะบ้านนะบอนสีค่ะและวันนี้นะคะแจ้งไว้ให้ทราบช่วงท้ายคลิปนะคะในการตอบกลับอาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่าแอมมีงานที่จะปลูกบอนสีช่วงบ่ายนะคะประมาณ 6-7 ตู้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอาจจะวิ่งรับสายช้านะคะลูกค้าจ๋าใจเย็นๆรอแอมก่อนนะคะพยายามตอบกลับให้อย่างเร็วที่สุดทุกๆคนเลยนะคะขอให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะลาไปพร้อมกับบอนสีต้นนี้นะคะต้นนี้นะมหาเศรษฐีค่ะโตมาป้ายสวยมากค่ะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่านะคะเทเวศนฤมิตนะคะนั่นคือตัวอย่างตอนโตอันนี้คือชุดแม่พันธุ์ของแอมรุ่นต่อไปนะคะป้ายสวยมากค่ะแนะนำนะหากลูกค้าท่านใดนะคะชอบโทนนี้นะจัดฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะคะรับไปสัก2กระถางจ้า เอาละค่ะลาจริงๆแล้วค่ะนะคะ งานปลูกบอนสีรออยู่จ้าค่ะ สวัสดีนะคะ